ตอนนี้ผึ้งก็มาละ เข้ามาหมู่นึ่งละ โอ้ มาละ เฮ้ย มาละ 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 ก็จะมาเข้าฮู เข้าโก๋นตี้ตั้งไว้ ก็หมู่หลายนักแกเฮ้ย โอ้ แม่ผึ้งมานักขนาด โอ้ มาละเฮ้ย มาละเฮ้ย เข้าละ เข้าละ โอ้ ผึ้งเข้าโพรงลุงวัฒน์ โอ้ หมู่นี้ใหญ่ขนาด หมู่นี้ใหญ่ขนาด โอ้ ใหญ่ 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 อ๋อ นี่มันโจคดีแหมวันนึ่ง ก็เป๋นผึ้งเข้าโพรง ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัฒน์ปาดู หรือวัฒน์เกิดเมิน ได้ปาท่านผู้ชมมาดูว่าผึ้งเซาะโก๋นหรือผึ้งเซาะโพรง ก็ลุงวัฒน์ก็เลยมาสังเกต มันผึ้งเข้ามาเซาะโก๋น มันก่ำลังมาหาโก๋นอยู่ แม่สัก 10 ตั๋ว ก่ำลังมาดูโก๋นของลุงวัฒน์ ก็บ่ฮู้ว่าจะเปิงใจ๋ก่อ แม่มันก่ำลังเข้าๆ ออกๆ อยู่ เดี๋ยวเฮาก็มารอลุ้นตวยกั๋นว่าผึ้งจะมาเข้าโก๋นของลุงวัฒน์ก่อ เฮามาลุ้นพร้อมๆ กั๋นเลยครับ ว่าวิธีสังเกตว่าผึ้งมาเซาะโก๋น หรือว่ามาเซาะโพรงอย่างใด ก็แม่ผึ้ง หรือว่าผึ้งงานก็จะมาเซาะโพรง ก็ผึ้งสำรวจก็จะมาสำรวจก่อน มาสำรวจทางเข้าทางออก สำรวจบรรยากาศโดยรอบ ว่ามีทิศทางออกไปหากิ๋นอย่างใด ตี้ตั้งโพรงมีบริเวณไหน สำหรับโพรงนี่ก็เป๋นโพรงไม้ ในผาม หงรถหงวัด ว่าได้ทำความสะอาด แล้วก็ แต่โพรงนี่บ่ต้องได้ทาขี้ผึ้ง เพราะว่ามันเป๋นโพรงเก่าแล้วอยู่แล้ว เป๋นโพรงเก่าตี้ผึ้งเกยอยู่ละ ลุงวัฒน์คิดว่า ถ้าว่าผึ้งเปิงใจ๋แหมสักกำ ผึ้งก็จะคงจะปาผึ้งทั้งหมดมาเข้า เฮาจะรอลุ้น เน่อว่าจะมาบ่มาเนาะ รอลุ้นไปเรื่อยๆ ต๋อนนี้เฮาบ่รบกวนมันเตื้อ ก็ถ้าว่าเฮารบกวนเกินไปก็ผึ้งอาจจะบ่มาอยู่ได้ นี่เฮาต้องปล่อยไว้ก่อน ปล่อยหื้อผึ้งสำรวจอยู่ก่อน ตอนนี้ผึ้งเข้ามาละ เข้ามาหมู่หนึ่งละ โอ้ มาละ เฮ้ย มาละ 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 ก็อย่ามาเข้าฮูเข้าโกนดี ตั้งไว้ ก็หมู่หลายนักแกเฮ้ย โอ้ แม่ผึ้งมานักขนาด แม่ผึ้งมานักขนาดเลย ออกมาโพรง โอ้ อันนี้ใหญ่ นี่หมู่นักหมู่หลาย ท่านผู้ชมครับ เข้าละ เข้าโพรงของลุงวัดละ โอ้ ดีใจขนาด ดีใจขนาด ผึ้งมาแล้วครับ นี่คือเสียงแม่ผึ้งทั้งหมดที่มา ใหญ่นัก ต่างกูกันเข้าในฮูแล้วครับ เห็นเนอะว่าจะถ่ายใกล้ๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่ามันเข้าแบบไหน คือการเข้าโพรง กำลังไหลเข้าโพรงขนาด โอ้ มาละ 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 โอ้ย ผึ้งนี่ฮูใหญ่นักแก ใหญ่ ผึ้งก็ค่อยทยอยทยอยเข้าไป บ่ผิดพลาด ที่เฮารอลุ้นมาตั้งแต่เจ๊า โอ้ หมู่ใหญ่ขนาดเลย หมู่ใหญ่ขนาด นี่เป็นหมู่ใหญ่ ช่วงของปลายเดือนมีนา ก็ผึ้งก็ยังหาโพรงอยู่ หมู่ใหญ่นักแก ก็เข้าไปเกือบหมดละ ก็ตื่นตาตื่นใจกับผึ้งเข้าโพรง ลุงวัตรก็จะได้มาแป๋งห่มผึ้งแหมกำ อันนี้เข้าไปละ โอ้ ก็คงแหมสักเดือน ก็คงเป๋นเดือนหน้า เดี๋ยวได้เก็บน้ำหวาน ว่าเฮาลุ้นก็ได้ผลอยู่ ลุ้นมาจัดเมิน ลุงวัตรต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดนักจัดหลาย ตี้ติดตามฮับชมในช่องของลุงวัตร เกิดเมินมาโดยตลอด ก็ยังใดก็ดีขอหื้อจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ก็เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับลุงวัตรตวย ลุงวัตรก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดนักครับ